สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง ทิดไพรวัลย์ยืนยันไม่ได้ปกป้องหลวงปู่แสง แต่อยากให้สอบข้อเท็จจริง ทิดไพรวัลย์ไลฟ์สดยันไม่ได้ออกมาเพื่อพูดปกป้องพระที่ทำตัวไม่ดี แต่ต้องนึกถึงท่าทีความตั้งใจดี ไม่รู้ข้อเท็จจริงเป็นอย่างไร ต้องให้ความเป็นธรรมหลวงปู่แสง วันนี้ 12 พฤษภาคม 65 ทิดไพรวัลย์หรือนายไพรวัลย์วรรณบุตร ไลฟ์ผ่าน Facebook แฟนเพจไพรวัลย์วรรณบุตร ประเด็นที่กำลังเป็นที่ฮือฮาในสังคมอย่างหลวงปู่แสง โดยรายละเอียดในไลฟ์สดมีดังนี้ ยืนยันไม่ได้ออกมาพูดเพื่อปกป้องพระที่ทำตัวไม่ดี แต่ต้องนึกถึงท่าทีความตั้งใจดี ดูคลิปหลวงปู่แสงแล้ว บางจังหวะมีการใช้คำพูดรุนแรงเกินไป ท่านเป็นพระอายุมาก ไม่รู้ข้อเท็จจริงเป็นอย่างไร ให้แพทย์มาตรวจเป็นโรคอัลไซเมอร์จริงหรือไม่ ต้องให้ความเป็นธรรม ทิดไพรวัลย์ได้กล่าวว่า มีคำถามหลายอย่างที่อยากจะถามเกี่ยวกับหลวงปู่แสง เกี่ยวกับคลิป ทำไมพระลูกศิษย์หรือลูกศิษย์ฆราวาสถึงปล่อยให้หลวงปู่รับแขก รับศรัทธาญาติโยมเหมือนท่านไม่มีอาการป่วยอะไร คำถามที่ 2 เมื่อหลวงปู่เริ่มมีพฤติกรรมแปลกๆกับสีกามีตั้งแต่เมื่อไหร่ ถ้าไม่ใช่หนึ่งครั้ง ทำไมลูกศิษย์ถึงยังปล่อยให้หลวงปู่ทำแบบนั้น ทั้งที่ถึงทำแบบไม่มีสติรู้ตัว โดยเฉพาะถ้าคุณยังอ้างว่าคุณเป็นพระสายวัดพระป่า เคร่งครัดมากเรื่องผู้หญิงนี่ไม่ได้เลย ต้องรู้พระบ้านยังรู้เลย ฝากถึงชาวพุทธ ต้องรู้หลักการนี้ โดยเฉพาะผู้หญิงพระถูกเนื้อต้องตัวผู้หญิงไม่ได้เลย กรณีหลวงปู่แสง คนที่ต้องรับผิดชอบเรื่องนี้คือลูกศิษย์ ต้องออกมาเซฟ คนที่ควรออกมาแสดงความรับผิดชอบ ชี้แจงให้สังคมคลายข้อสงสัย คือลูกศิษย์ แต่สิ่งที่คุณทำไม่ใช่การเซฟ แต่คือการทำลาย อยากรู้เหตุผลของท่านคืออะไร ทำไมปล่อยให้ภาพแบบนี้ออกมาได้ ถ้าคุณยืนยันว่าหลวงปู่แสงเป็นอัลไซเมอร์ ท่านอายุ 98 แล้วจะให้ท่านมาทำงานอะไรอีก ท่านอายุเท่านี้แล้ว ยังจะใช้งานอะไรท่านอีก ส่วนการไปกินฉี่โชว์ ทำทำไมมันไม่ฉลาด ศีลพระวินัยเป็นสิ่งรักษา พระไม่ใช่มากินฉี่โชว์และให้คนเขามาหัวเราะ ปกป้องครูบาอาจารย์ในทางที่ถูก จะเป็นวิธีการที่ทำให้ครูบาอาจารย์พ้นจากข้อครหาได้ดีที่สุด ทิดไพรวัลย์กล่าวเพิ่ม ขอขอบคุณข่าวจากคมชัดลึกฮะ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปใหม่ๆต่อไปฮะ ขอบคุณครับ